ไปหญิงไปพักที่บ้านพี่ก่อน
โหพี่บ้านพี่สวยจังเลยอ่ะ
หลังเล็กๆเอาไว้อยู่ตอนเกษียณ
อืม โหพี่ที่นี่อากาศดีเนอะลมเย็นเย็นแล้วพี่กะจะเข้ามาทำอะไรที่นี่อะคะ
ปลูกผักเลี้ยงปลา
อืม
ตามธรรมชาติ
อืม
บั้นปลายชีวิต
อืมก็มีรายได้เลี้ยงตัวเองเนอะ
ที่นี่น้ำดี
อืมดีจริงนะพี่เพราะว่าเห็นน้ำนี่ล้อมรอบบ้านพี่เลยเนอะ
เมื่อก่อนมันไม่ได้มีน้ำเยอะแยะขนาดนี้หรอกมันแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายแต่พวกพี่ทำให้มันมีน้ำ
ค่ะ อืม พี่ๆชาวเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะคะเขาสามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้งอย่างกับทะเลทรายให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีอุดมสมบูรณ์แบบนี้ได้อย่างไรต้องติดตามชมในรายการรู้ค่าพลังงานค่ะเราออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 53 นาทีทางช่อง 3 HD กด 33 ค่ะ